เฮ้ย นี่มันอะไรกัน ผมไม่ได้สั่งจะใส่ถุงมาทำเพื่อไอถุงพลาสติกถ้าผมไม่เอาไปถือให้เมื่อยยิ่งแจกกันง่ายๆยิ่งเพิ่มขยะขึ้นเรื่อยๆคิดสมาสิครับไม่ค้าไม่ใช่จะแจกกันไปเรื่อยเจ้ย
โย่ดอกลูกค้าบางคนพอเราไม่ใส่ถุงให้ก็หาว่างกนี่แม่ค้าอุตส่าห์หวังดีพี่ยังมาพูดหาเรื่องชกไม่มีถุงหุ้มไว้และทำยังไงถ้าของตกไม่ได้กินกันพอดีเพราะแกงมันจะหก
และก็ซ้อนถุงพรุงพรังผมยังต้องไปต่อแต่ตัวมาโคตรเท่ให้ถือถุงแบบพอหมดหลอดปัญหาขยะที่ล้นหลามกูรู้ละใครก่อรณรงค์อนุรักษ์ไม่ได้รู้จักกันมั่งเลยเหรอ
แม้มึงไม่เอาถุงคนเดียวเขาถือกันทั้งตลาดแจกถุงทำมาบ่นเดี๋ยวกูทุ่มด้วยกระจาดมันจะเปียกไหมล่ะถ้าใส่น้ำแกงในถุงกระดาษเตี้ยงี้ยังห่วงหล่อโถพ่อหน้าอนาถ
แกนั่นแหละ
แกนั่นแหละ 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 แกนั่นแหละ
แกนั่นแหละ แกนั่นแหละ
แกนั่นแหละ แกนั่นแหละ แกนั่นแหละ
เฮ้ย ว่างมากกันหรือไงยืนเถียงกันอยู่ได้ รู้ไหมกรุงเทพมหานคร ฉลอง สองร้อยสามสิบหก ปีกับตัวเลขขยะ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้าหก ตัน คิดเป็นตัวเลขเฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด ตันต่อวัน เท่ากับเราอ่ะสร้างขยะเฉลี่ย หนึ่งคน หนึ่งกิโลกรัมต่อวัน แล้วนี่อะไร เดินตลาดเดียวหิ้วมาได้กี่ถุง รู้ไหมเนี่ย โย อ่ะถุงพลาสติกใช้เวลาผลิต ห้า วินาที เราใช้งานแค่ ห้า นาทีกว่าจะย่อยสลายตั้ง ห้าร้อย ปีอ่ะ ตายไปแล้วเกิดใหม่กลับมาเหมือนได้ใช้ฟรีอ่ะ เราทุกคนต้องช่วยกันคิดว่าจะแก้ไขยังไงดีอ่ะอ่ะอ้าว งง งง แก้ยังไง แรปต่อสิเฮ้ย
อ่าอ่าอ่าเย่เอาปิ่นโตที่ล้างได้ใช้แทนโฟมขยะ
เอาแก้วมาจากบ้านประหยัดและแถมดูฉลาด
ถุงผ้ากระพกง่ายขยะจะได้ไม่ล้นตลาด
ใช้วัสดุที่หาง่ายๆมากมายในธรรมชาติเด้
ลดรับ ลดให้ ลดใช้ถุงพลาสติก เริ่มวันนี้ที่ตัวเรา